ปัญหาอุตสาหกรรมเซรามิกของทั้งลำปางและในประเทศไทยเราอะค่ะ ก็จะพบเจอปัญหาสินค้าเซรามิกจากจีนเข้ามาทำให้เรื่องของราคาเราแข่งขันสู้จีนเขาไม่ได้ โรงงานในลำปางไม่ว่าจะเป็นโรงงานเล็กโรงงานใหญ่ปิดตัวไป ก็เลยเป็นโจทย์ที่ทุกคนก็ต้องปรับตัวว่าถ้าเราไม่ทำของแมสแล้วเราจะขับเคลื่อนธุรกิจเราไปได้ยังไง เราก็ต้องสร้างความแตกต่าง สร้างมูลค่าสินค้าให้กับแบรนด์แข็งแรงได้มากขึ้น เราฟังเสียงจากลูกค้าว่ามีจุดด้อยอะไรบ้าง ทำไมลูกค้าไม่กลับมาหาเรา เราไม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา เป็นโจทย์ที่ทำให้ปรับเรื่องของดีไซน์เป็น contemporary ศิลาดล คงเอกลักษณ์ทักษะการทำงานของช่างฝีมือของเราไว้ และเราสอดแทรกดีไซน์ที่ให้ความร่วมสมัย แต่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ณ วันนั้นก็ยังไม่รู้เลยแหละว่ามันจะขายได้หรือไม่ได้ แต่ก็โชคดีเหลือเกินที่มีเพื่อนที่เขาเป็นเชฟทำร้านอาหาร เขาก็ให้คำแนะนำสิ่งไหนกำลังเป็นที่ต้องการ สิ่งไหนเป็นที่มองหาอยู่ ทำให้ได้เจอกลุ่มลูกค้าที่เป็น high-end ก็ได้มีการปรับตัวเรื่องช่องทางทางการตลาดในส่วนของโซเชียลมีเดีย ปรับคอนเซปต์ในการสื่อสารภาพออกไป เลยทำให้เราได้กลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้น เราอยากจะล้างภาพโรงงานเซรามิกที่มีฝุ่นเคอะๆ เป็นเพียงแค่จุดที่คนมาซื้อของแล้วก็กลับไป แต่เราอยากให้เป็นจุดที่เชื่อมโยงคนที่รักงานศิลปะ เรามีหอศิลป์เสรีอาร์ตไว้โชว์ผลงาน แล้วก็มีโซนเซรามิกให้ทุกคนได้มาเรียนขั้นพื้นฐาน ทำให้เป็นจุดเชื่อมโยง ทั้งคนในท้องถิ่นคนต่างถิ่นมารวมตัวกัน